สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกันอีกแล้วครับ อีกเช่นกะปิครับ อีกเช่นกะปิ อีกเช่นเคยไงครับทางใต้เขาเรียกเคยว่ากะปิ ถ้าจะไปกับบางกะปิก็บอกแท็กซี่ไปบางเคย <laughs> เดี๋ยวก็พาไปลงเหววันนี้ไม่เห็นหน้าครับเพราะว่าแก้มบวมตุย ฟันยังไม่หายปวดเลยครับเนี่ย มันหายแล้วครับแต่มันเป็นมาอีก วันนี้ก็เลยมาออกวิดีโอไม่เห็นหน้าครับ <laughs> แต่ความหล่อยังอยู่ครับงวดที่หนึ่งครับดับหลักสิบล่างดับบ้าบิ่นนะครับงวดที่หนึ่งก็ดับ3 7 6 7 5ออก29นะครับเดี๋ยวจะเลื่อนไอ้ตั้นไปดูครับตอนนี้ไม่ได้เสียบไมค์นะครับมาจ่ออยู่ใกล้ๆกับหน้าโทรศัพท์เนี่ยงวดที่23ครับดับ10ล่าง8 6 1 6 7ข้างนอกฝนกำลังตกครับงวดที่28 7 7 8 5 0ออก69งวดที่34 0 2 9 9 0ออก63เอ๊ะทำไมไม่ไปต่อไปต่อสิไปต่อเลยงวดที่50ครับ5 4 3 3 5ออก20ครับนี่คือดับหลักสิบล่างนะครับขาเคล็ดครับวันนี้งวดที่59ครับดับ10ล่าง9 9 6 5 8ออก44นะครับงวดที่64ดับ10ล่าง1 4 0 5 0ออก90นะครับงวดที่68 2 7 2 6 7ออก90งวดที่73 5 6 6 9 2ครับออก30นี่คือเลขดับหลัก10ล่างนะครับ cut t.down thailottery งวดที่83ครับดับ10ล่าง2 7 5 7 3ออก07งวดที่87ดับ10ล่าง5 5 6 2 0ออก78ขณะนี้ท่านกำลังชมดับบ้าบิ่นหลักสิบล่างครับจากอาจารย์ไอคาราแมสหรืออาจารย์แอดคารามานั่นแหละครับวันที่100ครับดับ10ล่าง58046ออก79วันที่ 104ดับ10ล่าง 91754ออก33ก็ฝนยังไม่หยุดตกว่าจะออกไปซื้อยาสักหน่อย งวดที่110ดับ10ล่าง05268ออก44เอ๊ะเบิ้ลบ่อยจังเลย งวดที่118ครับดับ10ล่าง53538ออก92งวดที่122ดับ10ล่าง23371ออก53งวดที่125ดับ10ล่าง119 67ออก26งวดที่135ดับ10ล่าง05452ออก33โอ้ออกอีกแล้วเบิ้ล33งวดที่143ดับ10ล่าง16607ออก85ครับ งวดที่150ดับ10ล่าง67145ออก27งวดที่155ดับ10ล่าง06003ออก99งวดที่159ดับ10ล่าง40123ออก67งวดที่163 77754ออก04ครับ แน่ถูกงวดที่162ดีกว่าครับ โอ้เดี๋ยวมาดูไอ้ ที่มันหลุดนะครับ งวดที่162ครับดับ10ล่าง47936ออก65ดับพลาด งวดที่163ดับ10ล่าง77754ดับถูกต้องครับออก04งวดที่164ดับ10ล่าง05816ออก56ดับพลาดครับ งวดที่165ดับ10ล่าง56044ออก65ดับผิด พลาดครับงวดที่166ดับ10ล่าง02258ออก64ดับถูกต้อง งวดที่106อะไรนะ งวดที่167ดับ10ล่าง97243ออก52ดับถูกครับ งวดที่168ครับดับ10ล่าง20074ออก23ดับผิดครับ งวดที่169ดับ10ล่าง91109ออก25ดับถูกต้องงวดที่170ดับ10ล่าง45691ออก71ดับถูกต้องนะครับ งวดที่171ดับ10ล่าง3769 3ออก46ดับถูกต้อง งวดที่172คืองวดที่แล้วครับ ดับ10ล่าง33554ออก29ดับถูกต้อง งวดที่173ครับดับ10ล่าง00310อ้อ ดับ อยู่นะคิดว่าดับอยู่00310 ครับ สูตรที่ยังไม่เคยหลุดก็คือสูตรที่3กับ4ครับวันนั้นหลุด1งวดหลุด2งวด หลุด1งวดวันนี้น่าจะดับอยู่ทั้งหมดนะครับ เอาละสำหรับท่านใดอยากจะเป็น VIP ครับเดี๋ยวขอเชิญนะครับ ครับสำหรับท่านที่อยากจะเป็น VIP ครับ เรียกปักหลักไปเน้น3ตัวตรงงวดที่งวดก่อนโน้นให้4หลักร้อยตัวเดียวให้1หลักหน่วยออก461งวดที่แล้วก็ให้0หลักร้อยตัวเดียวให้หลัก10 5ชน5นะออก055งวดวันที่1กรกฎาคม19นี้ จะให้ตัวไหนอ้าวไปดูครับตอนนี้ท่านอยากจะเป็น VIP ก็สมัครไลน์มาที่ตัวนี้ครับ Super VIP ADD ครับ Super VIP Ad เนี่ยนะครับ SUPER VIP ADD 6 เดือน 1,900 บาทครับ โอนเงินมาที่บัญชีสมภพสั่งแก้วบัญชีเลขที่ 572-2-20424-9 ครับ ธนาคารกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีบางใหญ่นะครับเอามาดูเลขกัน ดับ10บน165งวดดับไปก็740ดับอยู่ครับ ออก055ดับ10บน0 337งวดดับถูกดับ10บน225งวดดับ13827สรุปแล้วเหลือหลัก15กับ6 5ตกถังข้าวสารเด่น5กับ8มา5รวยโคตรรวยมาครบบนนะ6 7 2 8 0 5นี่ ออก055ลูกเจริญหลักร้อย204 14นะครับ10บน5กับ6นะครับดึง5กับ6รวยนานดับหลักร้อยเหลือ0 6 0 3 6 9ครับเน้นที่0หลักร้อยหมดแล้วนะ รุ่งเจริญหลักร้อยนี่304เนี่ยเอาหน้ารวยหลักร้อย0เน้น0หลักหน่วยล่างครับ294ออก29ในหลักร้อยตัวนี้ก็เด่น0ครับ ออกตัวไหน ออก055เห็นไหมครับเด่น0เมื่อก่อนนู้นเด่น4ครับสูตรนี้ว่าต่อไปเด่นอะไรครับมาดูแล้วมันจะมาหรือเปล่าอ้าวลองมาดูกันนะครับ เด่น109ตัว90งวด012ครับ มา0เด่น10บน2กับ5เมื่อกี้ชนหน้ากับ6ตรงโน้นก็เด่น5ใช่ไหมครับ นี่ก็สู้หนักเลยหนักแต้ม110หน่วยนะออก055ก็0แต้มเมื่อก่อนโน้นก็461ก็1แต้มมาครับมาครบเลย เอาละมาเป็น VIP กันนะครับ สำหรับท่านที่ เป็น VIP อยู่แล้วหลุดออกไปก็สมัครเข้ามาใหม่ได้นะครับทั้งเก่าทั้งใหม่ ส่วนท่านที่ไม่พร้อมก็ดู YouTube ไปก่อนนะครับยินดี ที่จะช่วยเหลือนะครับแต่จำไว้ด้วยว่าการเล่นหวยมันเป็นการพนันที่เสี่ยงครับ นั่นแหละไม่มีใครให้หวยถูกทุกงวดนะครับอาจารย์ก็ให้ถูกจริงแต่ว่าไม่ถูกทุกงวด แต่ว่าเลขเด่นประจำหลักเนี่ยมันก็เข้าบ่อยๆครับสามารถเอาไปจับผสมผสานจนได้3ตัวตรง3ตัวตรงนี่200 บาทก็ได้เป็นแสนแล้วนะครับลงทุน สมัคร VIP 1,900 บาท6 เดือนเชียวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาอัพขึ้นไปให้ท่านได้ชม สำหรับคืนนี้สวัสดีครับขอให้ทุกท่านร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ